โดมโผล่คอมเมนต์ดึงสติปมดราม่าเดือด ILLSLICK พาดพิงถึงตูนบอดี้สแลมกลางเวที ล่าสุด ILLSLICK เนี่ยได้ออกมาร่ายยาวถึง 4 ประเด็น หลังมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะ เกิดประเด็นร้อนดราม่าระอุเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังอย่าง ILLSLICK หรือทิฆัมพรเวชไทยสงค์ได้พูดบนเวทีคอนเสิร์ตที่บางช่วงบางตอนเนี่ยเหมือนมีการพาดพิงถึงพี่ตูนบอดี้สแลมด้วยข้อความที่ว่าเดี๋ยวเราไปฟังคลิปวินาทีที่หนุ่ม ILLSLICK เนี่ยได้พาดพิงถึงพี่ตูนบอดี้สแลมนักวิ่งเนี่ยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
แต่วันนี้ผมมีเรื่องที่จะพูดนะครับผมอยากให้ทุกคนเงียบฟังผมนิดนึง เมื่อวันก่อน มีร้านอยู่ร้านหนึ่ง มาขอร้องให้ผมเนี่ย ไปเล่น ทันทีที่ทีมของผมเนี่ยเหยียบเท้าขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะ sound check มีคนที่มีอำนาจในร้านเนี่ยใช้คำสรรพนามเรียกพวกผมทุกคนว่าไอ้และอี และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญา พอผมทวงถามกลับได้คำเหยียดหยามกลับมาว่า รู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลน่ะเขาก็เล่นได้ แล้วพวกคุณน่ะเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นเหรอ กูอยากจะถามว่าไอ้ควายที่ไหนที่เปรียบเทียบนักกวีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง กูแต่งเพลงเองด้วยตัวกูเองเป็นร้อยเพลง MV กูทำด้วยเงินของกูเอง คิดเนื้อเรื่องด้วยตัวกูเอง กูไม่เคยไปกราบตีนขอค่ายให้ค่ายมาทำให้กู อย่าเอาคนอย่างกูไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น แล้วท่านถ้าท่านมั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผมเรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้ตัวต่อตัว แล้วใครที่ยอมทนเล่นในสถานการณ์แบบนั้น ถือว่าคุณทรยศต่ออาชีพของคุณเองและคุณทรยศต่อแฟนเพลงของคุณเพราะคุณไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเงินและตัวของมึงเอง กูมาตรงนี้เพื่อร้องเพลงไปพร้อมๆกับพวกมึงและมองเข้าไปในตาของพวกมึง กูมาเพื่อพวกมึงกูไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ร็อกอะไรกูไม่ใช่ยอดนักวิ่งไอ้เหี้ยกูคือ ILLSLICK ของพวกมึงทุกคน That's what the fuck I'm talking about. อยากขึ้นมาเที่ยวถ้าแน่ขึ้นมาตรงเนี้ กลัวตัวกู กูแชมป์ Battle Audio สัตว์
และล่าสุดค่ะเมื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างโดมปกรณ์ลัมก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้ด้วยว่าผมคิดว่าผมห่างไกลจากคำว่ากวีและผมไม่รู้ว่าผมจะเรียกตัวเองด้วยคำว่าศิลปินได้หรือเปล่าแต่ผมอยู่ในวงการนี้มาเกือบ 40 ปีและผมพี่อยากจะบอกน้องว่าการกระทำนี้มันไม่สมควรการพูดจาดูถูกดูหมิ่นศิลปินคนอื่นโดยที่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากปัญหาของคุณและผู้ว่าจ้างคุณไปเล่นโดยที่คุณก็ยังไม่รู้ด้วยว่าศิลปินคนที่คุณกล่าวอ้างเขาได้กระทำอะไรต่างๆอย่างที่คุณได้นึกและได้พูดออกไปหรือเปล่าพี่ไม่ได้มีส่วนอะไรกับเรื่องนี้แต่พี่แค่อยากจะเตือนความคึกคะนองและการพูดออกไปโดยไม่คิดพี่ผ่านมาแล้วหลายจุดเคยทำผิดพลาดมาแล้วหลายครั้งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เคยล้มคุกล้มคานมาหลายครั้งแล้วพี่อยากจะเตือนน้องคำพูดมันย้อนกลับไปลบไม่ได้เช่นเดียวกับการกระทำที่เกิดขึ้นจากตัวเราแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขได้ยากเพราะฉะนั้นคิดอะไรให้ดีๆเพราะเท่าที่พี่เห็นน้องก็โตเกินกว่าที่จะกระทำอะไรโดยปราศจากการไต่ตองจากสมองและความคิดทำผิดพลาดไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แต่การสำนึกรู้ตัวและรู้จักที่จะแก้ไขและการปรับปรุงมันเป็นหนทางของคนที่มีสติและปัญญาแล้วมันจะนำพาความสงบมาสู่ใจน้องเองและเมื่อมีกระแสดราม่านี้ออกไปค่ะทางพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรนอกจากออกมาโพสต์ภาพครอบครัวของตัวเองนะคะนั่นก็มี พี่ตูนบอดี้สแลมน้องทะเลและคุณแม่สุดสวยอย่างก้อยค่ะและพร้อมแคปชั่น 5 ตุลา 2565 ทะเลอายุครบ 1 ขวบแล้วรักแต่พี่ตูนเนี่ยเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจกระแสดราม่าใดๆในเรื่องนี้เลยค่ะแล้วล่าสุดค่ะอินสลิปเนี่ยก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ของตัวเองไล่ยาวชี้แจงประเด็นดราม่าเกิดขึ้นแล้วว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางทีมได้รับทราบถึงประเด็นต่างๆที่สังคมสนใจตั้งข้อสงสัยหรือวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางพร้อมรับฟังทุกๆความคิดเห็นและเห็นว่าจำเป็นต้องเล่าถึงเหตุการณ์และความรู้สึกโดยละเอียด 1. กรณียกเลิกการแสดงลานที่นนทบุรีทีมยืนยันว่าจำเป็นต้องตัดสินใจเช่นนั้นจริงๆเพราะเหตุผลมีมากมายเหลือเกินไม่ใช่การตัดสินใจโดยอารมณ์เป็นเพราะอุปกรณ์ไม่พร้อมมีปัญหาการเซตและไม่เพียงพอ และหากเสียงที่ออกไปมีปัญหาขนาดนั้น การโชว์สปิริตฝืนเล่น คือการเอาเปรียบคนดู คนมารอฟังเราร้อง แต่ sound มีปัญหา เราไม่ใช่ดาราที่แค่มาเจอหน้า เสียงไม่ได้ยินก็พอใจแล้วเช่นนั้น 2. พฤติกรรมของผู้มีอำนาจคือ การไม่ยอมแก้ไขจุดที่เป็นต้นเหตุ แต่เลือกใช้วิธีพูดจาอ้างถึงคนอื่นๆ และปัดความรับผิดชอบแทน ใช้คำหยาบคายไม่มีคำขอโทษ ไม่โอดอ่อน ยอมปรับตามให้ การเปรียบเทียบนั้นเพียงเพราะอยากแก้ปัญหา ทั้งสองไม่ทราบว่าบุคคลนั้นที่ร้านเองก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ ไม่รับฟังมุมของดนตรีแบบเรา ไม่ยอมปรับแก้ตามร้องขอ ใช้คำพูดดูถูกเปรียบเทียบตลอดเวลา ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวแต่เป็น10 ครั้ง พูดกับทุกๆคนซ้ำๆ ไม่เว้นแม้แต่กับคนขับรถของทีม ว่าไอตูนก็เล่นได้บอดี้สแลมก็เล่นได้ บางครั้งก็พูดถึงไอแคนก็วิ่งไปวิ่งมาร้องบนเวทีด้วยซ้ำ ก็ไม่เห็นเป็นอะไร จนเรามองเห็นว่าเกินกว่าจะแก้ไขใดๆได้แล้วจริงๆ 3. การกล่าวอ้างถึงบุคคลที่ 3 หรือบางข่าวใช้คำว่าท้าชนประชันเป็นความจริง แต่อาจมีหลายคนเข้าใจเจตนาผิดเพี้ยน เรายืนยันไม่ใช่การแซะการหาเรื่อง ไม่ใช่การก่างหรือการข่มใดๆ อาจเป็นเพราะการพูดด้วยสไตล์การแรปใช้ประโยคกระชับรุนแรงมีคำหยาบและตรงไปตรงมาทำให้ตีความได้เช่นนั้น สิ่งสำคัญที่ต้องการสื่อคือ ผู้มีอำนาจคนนั้นไม่ควรตัดสินความเป็นมืออาชีพ จากการเปรียบเทียบง่ายๆแบบนั้น การขอให้ประชัน จุดประสงค์หลักก่อนตัดสินใจอีกฝ่ายควรพิจารณาให้เห็นประจักษ์ไม่ใช่แค่พูดง่ายๆ เป็นการร้องขอต่อผู้มีอำนาจผู้นั้นที่เป็นฝ่ายอ้างเปรียบเทียบมาก่อน การประชันสำหรับพี่อิดไม่ใช่การเอาชนะ แต่เป็นการขอโอกาสให้ได้แสดง ให้เห็นว่าตนเองก็ทำได้ อย่าเปรียบเทียบตัดสินกันเช่นนี้ หากไม่ได้เปรียบเทียบชัดๆ ด้วยความสามารถ แต่เป็นเพียงการคาดเดาด้วยอคติของคนคนเดียว 4. ข้อความที่พูดว่าคนที่เล่นในสถานการณ์เช่นนั้นได้คือคนที่ทรยศต่อคนฟัง เพราะเห็นแก่ตัวเองและเงินไม่ได้หมายถึงคนอื่น แต่หมายถึงตัวเอง เราจะไม่มีวันทำแบบนั้น เพื่อหาข้อสรุปหลังจากเรายกเลิกงาน และกลับไปเก็บของอีกครั้ง พบว่าอุปกรณ์เสียหายเป็นจำนวนกว่า 300,000 บาท ไม่ทราบสาเหตุเพราะไม่ทันตรวจสอบขณะอยู่ที่ร้าน ซึ่งรวมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราเองก็เสียหายเกินกว่าค่าจ้างที่ได้รับ เราเสียใจอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และหวังว่าทุกคนจะได้เห็นในมุมที่ต่างออกไป ที่เหลือทางทีมยอมรับในทุกๆความคิดเห็น และสัญญาว่าในทุกๆงานต่อจากนี้ เราจะทำทุกวิถีทางให้ไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ขอบคุณคนฟังที่รักและสนับสนุนเราเสมอมา งานนี้นะคะหลังจากที่มีดราม่าประเด็นนี้เกิดขึ้นเนี่ยทางด้านILLSLICKเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงแล้ว 4 ประเด็นด้วยกัน ต้องบอกว่าไล่ยาวมากๆเลย แต่อันนี้เราสรุปมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันค่ะ หลังจากที่มีกระแสดราม่านี้เกิดขึ้นนะคะ ทางด้านชาวเน็ตเนี่ยก็ได้ไปถล่มILLSLICKเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เห็นบอกว่าไม่สมควรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างโดมปกรณ์ลัมก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปคอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันว่า แบบนี้มันไม่สมควรเช่นเดียวกันค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทางด้านหนุ่มILLSLICKเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุด พร้อมกับชี้แจงแล้วเป็นที่เรียบร้อยถึง 4 ประเด็นไล่ยาวเลยทีเดียวค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ